คุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ หน้าหมองคล้ำ ริ้วรอย มีตีนกา เรามีทางออกมาให้คุณค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ โบท็อกในรูปแบบแคปซูลจากแบรนด์ YUUAKI YUuAki Youth Serum นำเข้าจากประเทศเกาหลี โบท็อกในรูปแบบเม็ดแคปซูลบอกเลยว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ บอกเลยว่านอกจากจะดูหรูหราน่าใช้แล้วสรรพคุณของเขาเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สารสกัดด้านในเนี่ยเขาใส่มาให้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนะคะสเต็มเซลล์จากดอกกุหลาบสูงถึง สิบเท่า Ceramide collagen และไฮยา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หยิบขึ้นมา หนึ่ง แคปซูลค่ะ เนื้อเซรั่มด้านในเนี่ยจะเป็นสีใสนะคะ มีความหนืดแล้วก็เข้มข้นหลังทาทันทีนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นมาทันที ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยจะขาวกระจ่างใส เนียนนุ่มน่าสัมผัส รอยต่างๆเนี่ยจะจางลงอย่างเห็นได้ชัด หน้าตึงยกกระชับ และก็ยังช่วยให้รูขุมขนเนี่ยดูเล็กลงแล้วก็จางลงด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งหลังอาบน้ำตอนเช้านะคะ แล้วก็หลังอาบน้ำก่อนเข้านอนเลยค่ะ เห็นไหมคะบอกแล้วว่าใช้งานง่ายมาก บอกเลยว่าคนผิวแพ้ง่าย คนผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ ซึ่งทางเราเนี่ยทดลองใช้นะคะมาแล้ว หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆนะ บอกเลยว่าดีจริง ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเราไม่รีวิว เราไม่บอกต่อแน่นอนค่ะ หนึ่ง กระปุกเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สี่สิบห้า แคปซูล ใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจก็ทักไปสอบถามทักไปสั่งซื้อได้เช่นเคยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย